ใครเข้ามาแล้วสวัสดีคนดู700คนนะครับฝากกดแชร์หน่อยนะ อันนี้ใช้กล้องหลังครับไม่ได้ใช้กล้องหน้าครับ ฝากกดแชร์หน่อยนะครับใครแชร์ขอให้ได้โชคจากพี่สาวนะครับ เปิดการมองเห็นให้หน่อยแล้วก็ฝากข้อหัวใจหน่อยนะ สวัสดีครับพี่สาวสวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกคนที่เพิ่งเข้ามานะครับปรับแสงลงนิดนึง แชร์ให้เรานะขอบคุณครับใครแชร์ก็ขอให้ปังๆขอให้ได้โชคนะครับ ขอให้ได้โชคกับพี่สาวนะครับ แชร์เรานะคะขอบคุณครับ ยังไงก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ กดติดตามไว้เลยนะมงกุฎสวยเนาะทุกคน มงกุฎสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเป็นสีส้มเลยอ่ะ สวย พี่สาวไม่เคยใส่สีนี้เลย อันนี้เป็นแบบครั้งแรกที่พี่สาวได้ใส่นะครับ เห็นมงกุฎสวยดีครับผมก็เลยเอามงกุฎสีนี้มาให้พี่สาวใส่ สวยมากค่ะใช่ไหมสวยเนาะ วันนี้พี่สาวสวยมากใช่พี่สาวสวยมากครับ สวยค่ะงามมากก็ฝากชมพี่สาวนะพี่สาวชอบให้ชมว่าเขาสวย ชมเอาครับทุกคนยอเอาพี่สาวชอบให้ชมชอบให้ยอ พี่สาวสวยทุกวันค่ะ <laughs> ชมมาเลยครับทุกคน วันนี้พี่สาวสวยมากใช่ครับวันนี้พี่สาวสวยมาก ขอบคุณนะครับ พี่สาวสวยมากค่ะวันนี้มงกุฎสวยมากเพิ่งเปลี่ยนให้วันนี้เองนะครับ สีสวยแปลกตาเป็นสีส้มครับสีส้มแบบสีส้มโอรสครับผมสวยมากเป็นสีส้มที่พี่สาวใส่ครั้งแรกเลย พี่สาวจะให้โชคไม่น้องไม่ซื้อตามคุณเอกแล้วนะ <laughs> หยอกใช่ไหมฮะอย่าซื้อตามผมนะฮะเพราะว่าซื้อตามผมปุ๊บเนี่ย ไม่ออกเลย ทุกคนจะรู้ว่าผมซื้อตัวไหนเนี่ยทุกคนจะเลี่ยงซื้อตามนะ เข้ากับปิ่นเลยใช่ปิ่นเป็นสีนาคสีชมพูนาค คันข้างหน้าเดี๋ยวแป๊บนึงครับพอดีให้คนไหว้พี่สาวก่อนนะมีคนมาไหว้พี่สาวอยู่ครับ เดี๋ยวไหว้เสร็จผมจะให้ดูหน้าตรงนะ วันนี้พี่สาวสวยมากใช่พี่สาวสวยมากครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้หน่อยนะครับ เปิดการมองเห็นให้หน่อย จริงๆไม่ใช่ทุกคนจะเห็นตัวเลขนะครับบางคนจะไม่มีโชคด้านตัวเลขอย่างผมผมก็ไม่เคยเห็นตัวเลขนะ ผมไม่เคยเห็นตัวเลขเลยนะ แต่ว่าได้โชคด้านอื่นครับ งวดนี้ขอล้านหนึ่งนะพี่สาวงวดที่ผ่านมาได้750,000โอ้ได้เยอะได้เยอะมากเลยครับก็อย่าลืมทำบุญนะ สำหรับใครได้โชคกับพี่สาวเราเนี่ยอย่าลืมทำบุญนะครับเพราะว่า พี่สาวไม่ได้ต้องการอะไรนะครับต้องการอยากให้ทุกคนทำบุญให้เขา ทำบุญแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้เขานะครับอย่าลืมนะครับทุกคน ขอให้ถูกลอตเตอรี่ สวัสดีทุกคนนะครับ ติดตามคุณเอกตั้งแต่ทำพูดว่าทำร้านแล้วช่างก็ถูกหวยตลอดแต่ตอนนี้พี่ยังไม่เห็นเลขเลย สวัสดีครับ มงกุฎพี่สาวนี้สวยมากสวยครับผมสวยมากๆ ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามา เอ้ย ใกล้อีกหน่อยได้ไหมได้ครับเดี๋ยวซูมให้นะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่า คนที่มีโชคมีดวงสมพงษ์กับพี่สาวอ่ะจะใกล้จะไกลก็เห็นตัวเลขนะต้องขอพี่สาวให้ได้ก่อน ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงพี่สาวก่อนนะครับ งวดที่แล้วมีใครได้โชคบ้างเอ่ย อากาศหนาวดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณครับพี่ตุ๊กตาทุกคนก็เหมือนกันนะครับตอนนี้อากาศหนาวมากเลยอ่ะทั่วประเทศเลยครับก็ทุกคนก็ฝากดูแลสุขภาพด้วยนะรักษาสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้ผมก็ภูมิแพ้ขึ้นภูมิแพ้บ่อยมาก ได้ค่ะแต่ไม่มาก พี่สาวให้แล้ว ได้แล้วใช่ไหมมีคนเห็นแล้วนะ <laughs> มีคนได้แล้วนะ ยังไงก็ลองขอพรพี่สาวดูนะครับ จะบอกว่าทุกคนก็ไม่ได้ใช่ว่าจะได้มีดวงสมพงษ์กับพี่สาวนะครับ มีแค่บางคนที่แบบสามารถสื่อสารสามารถแบบมีดวงสมพงษ์พี่สาวแล้วก็ได้โชคกับพี่สาวตลอดทุกงวดอะไรอย่างเงี้ยพี่สาวจะให้เห็น ดูแลตัวเองดีนะคุณเอกขอบคุณนะครับทุกคนเหมือนกันนะครับขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง ทุกคนก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับเป็นห่วงนะครับ หายไปหลายวัน มงกุฎสวยมากใช่ครับมงกุฎสวยมาก สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พี่สาวสวยมากใช่ไหมครับใช่พี่สาวสวยมากครับ สำหรับใครที่ได้โชคนะครับอย่าลืมทำบุญให้พี่สาวนะ อยากดูหน้าตรงได้ครับ ผมสั่งจิ้มจุ่มมา อร่อยมากครับก็กะว่าจะกินกับพนักงานหลังเลิกงานครับตั้งหม้อตั้งเตาขึ้นหน้าร้านแล้วก็กินบรรยากาศหน้าร้านเลยครับ ชิลๆริมถนน มงกุฎสวยจังมงกุฎใหม่นะเนี่ย สวยไหม กินเผื่อด้วย ให้ดูหน้าตรงเลยอะ เพิ่งเอามงกุฎไปพี่สาวค่ะวันอาทิตย์ 2 วันที่แล้วไปไหว้พี่สาวมาพี่สาวคือแรงมากจนสัมผัสได้เลย พลังงานเยอะนะคะที่ร้าน แต่เป็นพลังงานดีนะครับ เจ้าที่ดีบริสิ่งที่ปกปักดี ร้านอาหารเครื่องดื่มอร่อย ร้านสวยมาก ทุกคนผมขอขึ้นไปนั่งด้านบนแป๊บนึงนะครับ ขออนุญาต <coughs> เปลี่ยนที่นั่งแป๊บนึง ดูหน้าผมก่อนแป๊บนึง สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ อากาศหนาวมากเลยวันเนี้ย